วันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับโครงการบ้านดีๆ ที่บอกว่าแทบจะถูกฮวงจุ้ยภายนอกและภายในเกือบจะ 100% เลยนะครับใครที่มีแนวคิดที่จะสร้างครอบครัวใหม่ ซื้อบ้านใหม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะแนะนำโครงการหมู่บ้านชวนชมพาร์ค 3 บางกรวยไทรน้อยครับโซน private ครับ จุดดีของโครงการนี้เราดูถึงตัวฮวงจุ้ยภายนอกก่อนเลยดีกว่าครับจุดดีของที่นี่คือมีอยู่2ทิศครับในโซนนี้ก็จะแบ่งออกเป็นที่บ้านจะหันหน้าเข้าหากันก็จะมีทิศหนึ่งตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วตะวันออกเฉียงใต้นี่คือ 100% ของฮวงจุ้ยกับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกลับกลายเป็นตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งได้ถึง 80% ของลมเหมือนกันถือว่าในโครงการนี้จะมีทิศลมที่ดีที่สุดทั้ง2ทิศอยู่แล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือตี่ลี่ภายในตัวบ้านจุดแรกเลยครับก่อนที่เราจะเข้าบ้านผมจะพูดเสมอว่าก่อนที่เราจะเดินเข้าบ้านเนี่ย สิ่งแรกเลยคือเราจะต้องเดินแล้วมีชานพักก่อนที่จะเข้าบ้านซึ่งมีชานพักตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว จุดต่อมาด่านแรกเลยที่เราจะผ่านตัวฮวงจุ้ยตัวนี้ไปได้ก็คือประตูครับซึ่งประตูเนี่ยเป็นบานสไลด์โดยความเป็นปกติของบานสไลด์เนี่ยไม่บวกแล้วก็ไม่ลบนะครับก็เดินเข้ามาผ่านทางนี้มาจุดต่อมาที่สำคัญเลยนะครับก็คือ ธรณีของรางประตูตัวนี้ที่มีอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าธรณีตัวนี้ ถึงแม้จะสูงขึ้นมาแค่มิลเดียวก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของบ้านหลังนั้นแล้ว มาครับเราเดินตามกันเข้ามาเลย สิ่งสำคัญของที่นี่นะครับจุดสำคัญที่ถือว่าเป็นไคลแม็กซ์เลยนะครับคือตอนนี้เรามีห้องน้ำที่มีถึง2 step step แรกคือเดินจากบันไดขั้นนี้ลงมาก่อน1 step แล้วนะครับแล้วก็มาเป็นพื้นห้องน้ำที่ต่ำลงไปอีก1 step เห็นไหมครับบ้านหลังนี้แทบจะไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับแถมว่ามันตอบโจทย์ของคนที่อยากได้บ้านที่ถูกฮวงจุ้ยด้วยดีด้วยไม่ต้องทำการแก้ไขเยอะ ผมแนะนำว่าลองคิดที่นี่เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับเอาครับจุดต่อมาที่สำคัญก็คือขั้นบันไดครับ ตอนนี้โซนด้านล่างขึ้นมา9ขั้นถือว่าถูกต้องแล้ว โซนอีกโซนหนึ่งที่เราจะขึ้นไปถึงชั้น 2 เราจะเห็นว่าเป็นบันได 2 3 4 5 ขั้นเห็นไหมครับบันไดทั้ง 2 จุดไม่นับรวมกันถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยเลยเรามาดูห้องนอนแรกก่อนเลยซึ่งเป็นห้องนอนเจ้าบ้าน ห้องนอนนี้ถือว่าไม่อึดอัดนะแต่การวางหัวนอนอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่หัวนอนจะต้องหันหัวนอนไปทางซ้ายมือนะครับถ้าเป็นห้องของเจ้าบ้านเลยเพราะห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่อยู่หลังสุดซ้ายสุดเราสามารถหันหัวนอนไปทางซ้ายมือได้ไม่ตรงกับประตูแน่นอนเพราะประตูอยู่ฝั่งนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าหันหัวนอนไปทางซ้ายมือแอร์เราอาจจะเอาไปไว้ทางอื่นได้นะครับนี่เป็นห้องนอนที่ดีที่สุดของเจ้าของบ้านหลังนี้เลย นะครับกลายเป็นว่าห้องก็ตอบโจทย์กับอีกห้องสุดท้ายเลยห้องที่อยู่ด้านหน้าอันนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับแต่ที่ดีที่สุดของโครงการบ้านหลังนี้เลยคืออะไรรู้ไหมครับเราจะเห็นว่าทุกห้องนอนเลยไม่มีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนครับซึ่งมันเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพของคนที่อยู่อาศัยที่นี่อยู่แล้วนะครับแล้วเรามาดูอีกจุดสุดท้ายแล้วครับเป็นสิ่งสำคัญที่บ้านหลังนี้มอบให้คือระเบียงหน้าบ้านครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านนอกซึ่ง นี่คือสิ่งหนึ่งที่โครงการนี้มอบให้กับลูกบ้านที่อยากจะได้บ้านที่ตอบโจทย์ของฮวงจุ้ยพอเราเดินมาถึงตรงโซนตรงนี้แล้วพอเราจบตรงที่ระเบียงหน้าแล้วเราก็จะไปเห็นหลังคาครับ ซึ่งเราจะเห็นหลังคาเป็นทรงปั้นหยาเทหน้าเทหลังหมดเลยครับ นี่เป็นการตอบโจทย์ของเด็กที่อยู่ที่นี่ครับจะมีการพัฒนาของด้านสมองอย่างสูงมากๆ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าใครที่กำลังเลือกดูบ้านที่ต้องการแก้ไขที่น้อยมากๆนะครับกับตี่ลี่ภายในตัวบ้านที่ถูกต้อง พอสมควรถึง 95% ก็อยากเก็บไว้ให้ลูกศิษย์หลายๆคนที่กำลังเลือกซื้อบ้าน เก็บโครงการนี้ไว้ครับชวนชมพาร์ค 3 โซน private ครับ